เราน่าจะเคยได้ยินคำว่า ความรอบรู้ด้านสุขภาพ หรือ Health Literacy กันมาบ้างใช่ไหมคะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยมันหมายความว่าอะไรกันแน่ มันใช่แค่การอ่านข้อมูลสุขภาพบนเน็ตออก หรือมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ครับผม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ เรามีข้อมูลชุดใหญ่เลยจากทั้งสมาคมส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพไทย แล้วก็มีกรณีศึกษาที่เข้มข้นมาก ๆ จากกระทรวงสาธารณสุข ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะทำความเข้าใจให้ถึงแก่นเลยว่า Health Literacy คืออะไร และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะไปดูกันว่า พอเอาแนวคิดดีๆ แบบนี้ไปใช้จริง เพื่อแก้ปัญหาสุขภาพในชุมชนของไทยเราเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วมันได้ผลจริงหรือเปล่า
ครับ เพราะว่าแก่นแท้ของมันจริง ๆ ไม่ใช่แค่การรู้ แต่คือการทำได้ ในเอกสารชิ้นหนึ่งเขาอธิบายภาพรวมไว้น่าสนใจมากเลยครับ ว่ามันคือการเดินทาง สาม ขั้นตอน จากการมีความรู้ ซึ่งอาจจะมาจากการอ่าน การฟัง ไปสู่ความรอบรู้ อันนี้คือขั้นของการฝึกทักษะจนทำได้จริง และสุดท้าย ปลายทางก็คือการนำไปสู่พฤติกรรมสุขภาพที่ดีอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปเลย
การเดินทางจากความรู้สู่พฤติกรรม ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่คิดว่าระหว่างทางน่าจะมีรายละเอียดซับซ้อนซ่อนอยู่เยอะเลย โดยเฉพาะขั้นที่ สอง ที่บอกว่าความรอบรู้ที่ต้องอาศัยการฝึกทักษะเนี่ยค่ะ ในเอกสารได้อธิบายไว้ไหมคะว่ามีทักษะอะไรบ้าง
อธิบายไว้ชัดเจนมากครับ เขาเรียกว่า หก กลุ่มทักษะทางปัญญาและสังคม ซึ่งมันเปรียบเสมือนชุดเครื่องมือที่ทำให้เราเปลี่ยนความรู้ให้เป็นการกระทำได้จริง ทักษะแรกสุดเลยคือการเข้าถึง หรือ access คือความสามารถในการค้นหา กลั่นกรอง แล้วก็เลือกว่าจะรับข้อมูลไหนที่มันน่าเชื่อถือ ท่ามกลางข้อมูลที่มันเอ่อท่วมท้นในปัจจุบัน
แค่ทักษะแรกก็ท้าทายแล้วนะคะในยุคนี้
บทสุขภาพ ก็คือการไต่ถาม หรือซักถาม หรือ questioning คือความกล้าที่จะตั้งคำถามเพื่อคลายข้อสงสัย หรือขอข้อมูลเพิ่มเติม
เดี๋ยวนะคะ ทักษะการซักถามนี่น่าสนใจมากเลย เพราะถ้าพูดถึงวัฒนธรรมไทยเรา หลายคนอาจจะไม่กล้าถามคุณหมอเยอะๆ เพราะเกรงใจหรือแบบกลัวว่าจะไปรบกวนเวลาท่าน กลัวจะถูกมองว่าเราไม่เชื่อใจการรักษา ประเด็นนี้ถือเป็นอุปสรรคใหญ่เลยไหมคะ
เป็นอุปสรรคสำคัญและเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบ่อยมากครับ ซึ่งนี่คือเหตุผลที่แนวคิด Health Literacy เนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ฝั่งประชาชนอย่างเดียว แต่ยังมองไปที่ฝั่งผู้ให้บริการด้วย ว่าจะทำยังไงให้บรรยากาศมันปลอดภัย มันเป็นมิตรพอที่จะทำให้คนไข้กล้าถามได้ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้น ผมขออนุญาตไปต่อให้ครบ หก ทักษะก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะกำลังน่าติดตามเลย
ครับผม ทักษะที่ สี่ คือการประเมินและตัดสินใจหรือ appraise and decision เมื่อเรามีข้อมูลมีคำตอบที่ต้องการแล้ว เราก็ต้องมาวิเคราะห์เปรียบเทียบทางเลือกต่างๆ แล้วก็ตัดสินใจเลือกแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง พอตัดสินใจได้แล้ว ก็มาถึงทักษะที่ ห้า การนำไปใช้หรือ apply ซึ่งในเอกสารจะเน้นเรื่องการเตือนตัวเองหรือ self monitoring เพื่อให้เราทำตามแผนที่วางไว้ได้จริง และสุดท้าย ทักษะที่ หก การบอกต่อหรือ interactive communication คือการนำสิ่งที่เราเรียนรู้หรือประสบการณ์ของเราเนี่ยไปสื่อสารแบ่งปันกับคนรอบข้าง ซึ่งนอกจากจะช่วยคนอื่นแล้ว ยังทำให้ความเข้าใจของเราแข็งแกร่งขึ้นด้วยครับ
พอฟังครบทั้ง หก ทักษะแล้ว นึกถึงภาพการทำอาหารเลยค่ะ เหมือนเราได้สูตรอาหารมา อันนั้นคือข้อมูล การอ่านสูตรออกก็คือการเข้าถึง การเข้าใจศัพท์เทคนิคอย่างสับละเอียดกับหั่นเต๋ามันต่างกันยังไง อันนี้คือการเข้าใจ แล้วถ้าเราสงสัยว่าใช้น้ำปลาแทนซีอิ๊วขาวได้ไหม แล้วเดินไปถามคุณแม่ในครัว นั่นคือการซักถาม
เห็นภาพเลยครับ
พอได้คำตอบมาเราก็ต้องตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนสูตรดีไหม พอลงมือปรุงอาหารจริง ๆ ก็คือการนำไปใช้ และสุดท้ายถ้าทำออกมาแล้วอร่อยมาก จนเอาสูตรไปเล่าให้เพื่อนฟังนั่นก็คือการบอกต่อ แต่คิดว่าการเปรียบเทียบนี้ก็อาจจะมีจุดอ่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องสุขภาพมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย มันมีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวด้วย ปัจจัยอย่างความกลัวความกังวล น่าจะทำให้การใช้ทักษะพวกนี้ยากขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนั่นคือสิ่งที่นำเราไปสู่แนวคิดที่ใหญ่ขึ้นไปอีกในเอกสาร ที่ชื่อว่า The Health Literacy Umbrella หรือร่มแห่งความรอบรู้ด้านสุขภาพ มันบอกเราว่าภาระในการสร้างความรอบรู้นี้ไม่ควรจะตกอยู่ที่ประชาชนคนเดียว แต่ทั้งระบบต้องช่วยกันสร้างสภาวะแวดล้อม ที่มันเอื้อให้เกิดทักษะเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นด้วย
ร่มแห่งความรอบรู้ หมายความว่ายังไงคะ
ลองนึกภาพร่มคันใหญ่ ๆ ที่กางออกเพื่อปกป้องเรานะครับ ตัวร่มมันไม่ได้ทำจากผ้าผืนเดียว แต่มันประกอบขึ้นจากหลายส่วน แต่ละส่วนก็คือปัจจัยในระบบที่ต้องเข้ามาช่วยสนับสนุนเรา อย่างเช่น การที่โรงพยาบาลใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายหรือ plain writing ในเอกสารต่างๆ แทนที่จะใช้ศัพท์แพทย์ล้วนๆ
อ๋อค่ะ
หรือการมีกลุ่มเพื่อนผู้ป่วยที่คอยให้กำลังใจแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน หรือ peer support หรือการนำเทคโนโลยีมาช่วยเตือนเรื่องการกินยา ทั้งหมดนี้คือการสร้างระบบนิเวศ ที่ทำให้ความรอบรู้ด้านสุขภาพมันงอกงามได้ ไม่ใช่ปล่อยให้แต่ละคนไปสู้กันเองตามยถากรรม
เข้าใจแล้วค่ะ พอพูดว่ามันไม่ใช่เรื่องของปัจเจกบุคคล แต่เป็นความรับผิดชอบของทั้งระบบ งั้นมันก็ต้องหมายความว่า ตัวองค์กรอย่างโรงพยาบาลหรือสถานีอนามัยเอง ก็ต้องปรับตัวครั้งใหญ่เลยสิคะ
ถูกต้องที่สุดครับ ซึ่งนั่นคือที่มาของแนวคิด องค์กรความรอบรู้ด้านสุขภาพ หรือ Health Literate Organization ที่เรียกย่อๆว่า เอช แอล โอ พูดง่ายๆ ก็คือองค์กรที่จงใจออกแบบทุกอย่างเลย ตั้งแต่การสื่อสารการบริการ ไปจนถึงสภาพแวดล้อมทางกายภาพ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าใจ เข้าถึงและใช้ข้อมูลบริการขององค์กรได้โดยง่ายที่สุด เป็นการที่องค์กรปรับตัวเข้าหาประชาชน ไม่ใช่รอให้ประชาชนมาพยายามทำความเข้าใจระบบที่ซับซ้อนขององค์กรฝ่ายเดียว
แล้วองค์กรแบบนี้ต้องมีหน้าตาเป็นยังไงคะ มีคุณสมบัติอะไรที่สำคัญบ้าง
ในเอกสารระบุไว้ สิบ ประการเลยครับ แต่ถ้าให้สรุปหัวใจสำคัญจริง ๆ จะมีอยู่ประมาณ สี่ ข้อ หนึ่ง คือ ภาวะผู้นำ ผู้บริหารระดับสูงต้องเห็นความสำคัญและผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจัง ให้มันเป็นวาระขององค์กรเลย สอง คือ การมีส่วนร่วมของกลุ่มเป้าหมาย คือเวลาจะออกแบบอะไร ต้องไปฟังเสียงประชาชนจริง ๆ ว่าเขาต้องการอะไร ติดขัดตรงไหน ไม่ใช่นั่งคิดกันเอง
ไม่ใช่มโนกันเองในห้องประชุม
ใช่ครับ สาม คือการออกแบบการสื่อสารที่เข้าใจง่ายในทุกช่องทาง และ สี่ ซึ่งสำคัญมากคือการใส่ใจกลุ่มเสี่ยงเป็นพิเศษ คือคนที่อาจจะมีข้อจำกัดในการเรียนรู้ เพื่อออกแบบบริการที่รองรับพวกเขาโดยเฉพาะ ไม่ให้มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับ
ฟังดูเป็นหลักการที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ แต่คำถามสำคัญก็คือ ทฤษฎีสวยหรูแบบนี้ พอไปใช้จริงในพื้นที่ห่างไกล ที่อาจจะมีข้อจำกัดทั้งเรื่องคน เรื่องงบประมาณ มันจะ work เหรอคะ ซึ่งคิดว่านี่คือสิ่งที่กรณีศึกษาที่เรากำลังจะพูดถึงจากจังหวัดอุทัยธานี จะมาตอบคำถามเราได้
ใช่เลยครับ นี่คือการนำทฤษฎีทั้งหมดลงสู่สนามจริง โครงการนี้ชื่อว่าการพัฒนาจังหวัดรอบรู้ด้านสุขภาพ อาร์ ดี ยู จังหวัดอุทัยธานี โดยมุ่งเป้าไปที่ปัญหาใหญ่ปัญหาเดียวที่รุนแรงมาก นั่นก็คือ ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเซปซิส
ทำไมต้องเป็นเซปซิสล่ะคะ
เพราะเป็นภาวะที่อันตรายถึงชีวิต และเป็นปัญหาสำคัญของพื้นที่อุทัยธานีเลยครับ เป้าหมายของโครงการจึงชัดเจนมาก คือไม่ใช่แค่การรักษา แต่คือการสร้างทักษะให้ประชาชนสามารถป้องกันตัวเอง และสังเกตอาการผิดปกติได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อลดโอกาสการเกิดภาวะนี้ให้ได้
แล้วเขาเริ่มต้นยังไงคะ กับโจทย์ที่ทั้งใหญ่และท้าทายขนาดนี้
เขาเริ่มอย่างฉลาดมากครับ คือไม่ได้ทำพร้อมกันทั้งจังหวัด แต่เลือกพื้นที่นำร่องที่มีปัญหาผู้ป่วยสูงจริง ๆ ก่อน คือที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต ร่องตาที แล้วก็รพสต ทุ่งโพ เพื่อให้สามารถทุ่มเททรัพยากรและเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ จากนั้นก็ตั้งทีมทำงานที่ชัดเจน มีผู้ประสานงานหลักที่เรียกว่า อาร์ ดี ยู Coordinator ซึ่งมาจากหลากหลายวิชาชีพเลยครับ ทั้งแพทย์ เภสัชกร นักวิชาการสาธารณสุข ทำงานร่วมกันไม่ใช่ต่างคนต่างทำ
เหมือนเป็นการสร้างทีมนำร่องที่แข็งแกร่งก่อน แล้วจากนั้นทำยังไงต่อคะ
ขั้นตอนต่อมาสำคัญมากครับ คือการศึกษาบริบทชุมชน ทีมงานลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจจริง ๆ ว่า โครงสร้างชุมชนเป็นยังไง ชาวบ้านนับถือใคร สื่อสารกันผ่านช่องทางไหน
อ๋อ อ
หอกระจายข่าวหรือว่าไลน์กลุ่ม เพื่อที่จะได้ออกแบบวิธีการสื่อสารที่เข้าถึงพวกเขาได้จริง จากนั้นก็เป็นขั้นตอนที่น่าทึ่งมาก คือการพัฒนาเครื่องมือ เขาไม่ได้แค่เดินเข้าไปสอน แต่สร้างแบบประเมินความรู้เรื่อง sepsis ที่อิงตามหลัก หก มิติที่เราคุยกันไปตอนต้น แล้วยังนำแบบประเมินนั้นไปทดสอบความน่าเชื่อถือทางสถิติด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพ และใช้วัดผลได้จริง
แปลว่าเขาทำอย่างเป็นระบบและวัดผลได้จริง ๆ ไม่ได้ทำตามความรู้สึก
ถูกต้องครับ และสุดท้ายคือการพัฒนากลยุทธ์การสื่อสาร ซึ่งนี่คือหมัดเด็ดของโครงการเลย เขาไม่ได้ใช้แค่การบรรยายหรือแจกแผ่นพับ แต่เลือกใช้เทคนิคที่สร้างสรรค์และเข้าถึงง่ายมากๆ สอง อย่าง อย่างแรกคือการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ หรือ symbolic communication คือการสร้างสัญลักษณ์ หรือคำพูดที่จำง่ายๆ เป็น key message หลักของโครงการ
เช่นคำว่าอะไรพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ในเอกสารนี่ไม่ได้ระบุคำที่ใช้เป๊ะๆครับ แต่หลักการของมันคือการย่อยข้อมูลที่ซับซ้อน ให้เหลือแค่ภาพหรือคำพูดที่ติดหู เช่นอาจจะเป็นภาพ แผลเล็กนิดเดียวอาจลุกลามเท่าบ้าน เพื่อให้คนตระหนักถึงอันตราย ส่วนเทคนิคที่ สอง ที่โดดเด่นมากคือ photonovella
โฟโตโนเวล่า มันคืออะไรคะ เหมือนการ์ตูนช่องหรือเปล่า
คล้ายๆกันครับ แต่แทนที่จะเป็นภาพวาด เขาใช้ภาพถ่ายของคนจริง ๆ ในชุมชนมาเล่าเรื่อง เป็นเหมือนละครภาพนิ่ง บอกเล่าเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เริ่มมีอาการผิดปกติ ไปจนถึงขั้นตอนการดูแลตัวเอง การไปพบแพทย์ การใช้คนในชุมชนจริง ๆ มาเป็นตัวละครทำให้เรื่องราวมันใกล้ตัวและน่าเชื่อถือสำหรับชาวบ้านอย่างมากเลยครับ
ฟังดูเป็นวิธีการที่ใช้ความเข้าใจในวัฒนธรรม แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดสูงมากเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าการทำงานจริงมันคงไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น โครงการแบบนี้น่าจะเจอกับความท้าทายอะไรบ้างคะ
แน่นอนครับ โครงการจริงย่อมมีอุปสรรคเสมอ แม้เอกสารจะไม่ได้ลงรายละเอียดส่วนนี้ แต่เราพอจะคาดการณ์ได้จากประสบการณ์ทั่วไป อย่างแรกเลยคือการสร้างความไว้วางใจกับชุมชน ชาวบ้านอาจจะสงสัยว่าคนพวกนี้มาทำอะไร จะมาหลอกอะไรหรือเปล่า อย่างที่สองคือการปรับทัศนคติของบุคลากรสาธารณสุขเอง ที่คุ้นเคยกับการเป็นผู้สอน ต้องเปลี่ยนมาเป็นผู้รับฟังและทำงานร่วมกัน
อันนี้น่าจะยาก
ซึ่งต้องใช้เวลาครับ และอย่างที่ สาม คือความต่อเนื่อง ทำยังไงให้โครงการไม่เป็นไฟไม่ฟาง พอทีมงานหลักถอนตัวไปแล้ว ชุมชนจะสามารถขับเคลื่อนต่อเองได้
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ แล้วหลังจากที่โครงการดำเนินไป หก เดือน พร้อมกับความท้าทายต่างๆ ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์น่าสนใจมากครับ เอกสารแสดงข้อมูลชัดเจนว่า ประชาชนในพื้นที่นำร่องมีทักษะดีขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติใน สาม ด้าน คือด้านการเข้าถึงข้อมูล ด้านการซักถาม และที่สำคัญที่สุดคือด้านการเปลี่ยนพฤติกรรมครับ
เดี๋ยวนะคะ ผลลัพธ์มีแค่ สาม ด้านเหรอคะ แล้วทักษะด้านความเข้าใจกับการตัดสินใจล่ะคะ เกิดอะไรขึ้น
นั่นคือประเด็นที่น่าทึ่ง และเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดของโครงการนี้เลยครับ เพราะผลปรากฏว่า ทักษะด้านความเข้าใจ และการตัดสินใจกลับไม่เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ
อะไรนะคะ หมายความว่าคนเปลี่ยนพฤติกรรมได้โดยที่ยังไม่เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังทั้งหมดอย่างถ่องแท้เหรอคะ อันนี้น่าทึ่งมาก มันสวนทางกับความเชื่อเดิมๆของเราเลย ที่ว่าต้องเข้าใจก่อนถึงจะลงมือทำไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ มันสวนทางอย่างสิ้นเชิง และนี่คือสิ่งที่บอกเราว่า ในบริบทของชุมชนจริง ๆ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากเส้นทางตรงๆ ว่าเข้าใจแล้วไปตัดสินใจแล้วค่อยทำ แต่การที่โครงการนี้เน้นใช้เครื่องมือที่ง่าย จับต้องได้ ปฏิบัติได้จริงอย่าง Symbolic Communication และ Photonovella เนี่ย มันอาจจะทรงพลังพอที่จะทำให้คนข้ามขั้นตอนไปสู่การลงมือทำได้เลย เพราะมันชัดเจนว่าต้องทำอะไร และเห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ส่วนความเข้าใจในเหตุผลเชิงลึกทางวิทยาศาสตร์ อาจจะค่อยๆ ซึมซับตามมาทีหลังก็ได้ นี่คือการค้นพบที่เปลี่ยนวิธีคิดในการทำงานสาธารณสุขในชุมชนไปเลยครับ
สุดยอดมากค่ะ เป็นบทเรียนราคาแพงเลย แล้วหลังจากได้บทเรียนนี้แล้ว โครงการที่อุทัยธานีเดินหน้าต่อไปยังไงคะ เขาไม่ได้ทำแล้วจบไปใช่ไหม
ไม่เลยครับ พวกเขากำลังนำบทเรียนทั้งหมดนี้ มายกระดับจากการเป็นแค่โครงการนำร่อง ไปสู่การสร้าง Sepsis อาร์ ดี ยู Literate Organization หรือองค์กรความรอบรู้ด้านสุขภาพเรื่อง Sepsis ให้เกิดขึ้นจริงทั้งจังหวัดเลย เป็นการฝังแนวคิดนี้ลงไปในระบบบริการอย่างยั่งยืน
โอ้โห จากโครงการเล็กๆ สู่การเปลี่ยนแปลงทั้งระบบ แล้วแผนการที่ว่ามีอะไรบ้างคะ
มีแผนหลักๆ อยู่ สาม เรื่องที่กำลังทำอยู่ครับ หนึ่ง คือการจัดทำ Patient Journey with Key Message คือการทำแผนที่การเดินทางของผู้ป่วย แล้วกำหนดเลยว่าในทุกจุดบริการที่ผู้ป่วยต้องผ่าน ตั้งแต่ห้องฉุกเฉิน ห้องยา ไปจนถึงตึกผู้ป่วยใน เจ้าหน้าที่จะต้องสื่อสารประเด็นสำคัญอะไรกับผู้ป่วยและญาติบ้าง เพื่อให้ทุกคนได้รับข้อมูลที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ไม่สับสน
เหมือนเป็นการออกแบบประสบการณ์ของผู้ป่วยให้ไร้รอยต่อเลยนะคะ
ถูกต้องครับ สอง คือการพัฒนาแดชบอร์ดหรือกระดานแสดงข้อมูลที่ออกแบบมาสำหรับคน สาม กลุ่มโดยเฉพาะ คือสำหรับประชาชนเพื่อให้เข้าถึงข้อมูลความเสี่ยงของตัวเองได้ง่าย ๆ สำหรับบุคลากรเพื่อใช้ติดตามสถานการณ์ผู้ป่วยในพื้นที่ และสำหรับผู้บริหารเพื่อใช้ในการวางแผนและตัดสินใจทำให้ข้อมูลโปร่งใส และทุกคนใช้ประโยชน์จากข้อมูลชุดเดียวกันได้ และสุดท้ายคือการพัฒนา Professional Sepsis อาร์ ดี ยู Competency ซึ่งคือการสร้างสมรรถนะหรือความสามารถให้กับบุคลากรทางการแพทย์โดยตรง ทั้งด้านความรู้ ทัศนคติ และทักษะที่จำเป็นในการสื่อสารและดูแลผู้ป่วยตามหลักความรอบรู้ด้านสุขภาพ
ฟังดูเป็นการวางรากฐานที่แข็งแกร่งมากเพื่ออนาคตจริง ๆ ค่ะ ข้อมูลชุดนี้มีอะไรทิ้งท้ายไว้อีกไหมคะ
มีครับ และเป็นส่วนที่สร้างแรงบันดาลใจมาก เขาปิดท้ายด้วยแนวคิดเรื่อง Health Literacy Champions หรือแชมเปี้ยนด้านความรอบรู้สุขภาพ โดยเปรียบเทียบคนทำงานเหล่านี้กับนักกีฬา ว่าต้องไปต่อ มีวินัย ก้าวทีละขั้น เอาชนะความท้าทายและไม่เคยยอมแพ้ มันบอกว่างานนี้ไม่ใช่แค่การทำงานตามหน้าที่ แต่ต้องใช้หัวใจของนักสู้ด้วย
นึกถึงตอนที่ต้องพยายามอธิบายเรื่องการกินยาให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเลยค่ะ มันต้องใช้ทั้งความอดทน ศิลปะในการพูด แล้วก็หัวใจของนักสู้จริง ๆ ที่จะไม่ยอมแพ้เพื่อให้คนที่เรารักปลอดภัย
ใช่เลยครับ และมันเชื่อมโยงกลับไปที่คุณลักษณะของผู้นำที่เอกสารพูดถึงไว้ คือการปูทางให้คนอื่นเดินตามได้สะดวก หรือ pave the way การสร้างแรงบันดาลใจให้คนเห็นภาพเป้าหมายร่วมกัน inspire a shared vision และการส่งเสริมให้คนอื่นลงมือทำหรือ enable others นี่คือการเรียกร้องให้พวกเราทุกคน ไม่ใช่แค่บุคลากรสาธารณสุข ลุกขึ้นมาเป็นแชมเปี้ยนในบทบาทของตัวเองได้
และนี่ก็อาจจะเป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ เอกสารเหล่านี้เน้นการนำหลักการไปใช้กับโรคที่เฉพาะเจาะจง และมีความเสี่ยงสูงอย่างเซปซิส แต่ลองจินตนาการดูสิคะว่าจะเป็นยังไง ถ้าทุกปฏิสัมพันธ์ทางสุขภาพในชีวิตของเรา ตั้งแต่การอ่านฉลากยาข้างขวด ไปจนถึงการพูดคุยปรึกษาแผนการรักษากับคุณหมอ ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงหลักความรอบรู้ด้านสุขภาพทั้งหมด
คำถามทิ้งท้ายสำหรับผู้ฟังอาจจะเป็น อะไรคือการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เพียงอย่างเดียวที่เราสามารถทำได้ในการสนทนาเรื่องสุขภาพครั้งต่อไปของตัวเอง ไม่ว่าจะกับแพทย์ กับเภสัชกร หรือกับคนในครอบครัว เพื่อเริ่มต้นการเป็นแชมเปี้ยนด้านความรอบรู้สุขภาพของตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้